สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ AnnieClay แม่บ้านเท็กซัสเมืองคาวบอยค่ะ วันนี้วันฝนตก จะพาไปดูหลังบ้านค่ะ ว่ามีอะไรมั่งในวันฝนตก
ออก แล้วเราก็ปล่อย
ดูนะคะ นี่ นี่ค่ะ ฝนตกอยู่ข้างนอก นี่ เห็นไหมคะ อยู่กับเจสองคนค่ะ
อ่า
เริ่มต้นที่สะระแหน่ค่ะ ปลูกสะระแหน่ไว้กินลาบ แล้วก็มีไม้พันไว้มองดู มีแครอท มีต้นตีนไก่ ผักแพรว สตรอเบอรี่จากปีที่แล้วนะคะ รอดมาค่ะ เก่งมากๆ แล้วก็ไปดูบ่อปลา บ่อบัว บ่อเดียวกันค่ะ เขาชอบฝนมากนะ ตัวนั้นที่เห็นเมื่อกี้ห้าขวบ ห้าขวบค่ะ อ่า ต้นกุหลาบ กุหลาบตอนแรกสวยมากเลยนะ แต่ว่าฝนทำให้แบบเละมากเลยอะ มีสวนด้านหลัง นี่ชะอมค่ะ แล้วก็แตงกวา ต้น ต้นมะเขือเทศ มีทั้งแบบลูกโตแล้วก็แบบลูกพวงๆ เอาไว้ตำส้มตำ เก็บแจกทุกปีค่ะ มันมีเยอะมาก ปลูกคะน้าด้วยค่ะ เล็กๆน้อยๆ ให้สามี กะหล่ำปลีม่วง หนอนกินไปเยอะเลย มีกะหล่ำปลีม่วง แล้วก็กะหล่ำปลีขาวด้วยค่ะ เขียวอะ ตรงนั้นน่ะ แล้วก็มีผักเคลใบหยิก ผักเคลใบหยิกตรงนี้ แล้วก็มีพริกฮาลาปิโน่ พริก พริกเม็กซิกันค่ะ อร่อยชอบ เนื้อมันอร่อยค่ะ ทำได้หลายอย่าง พริกหนุ่มก็ได้ แล้วก็มีกุยช่ายเขียว กุยช่าย ประมาณเดือนหนึ่งได้ตัดครั้งหนึ่งทำกุยช่ายกินค่ะ ส่วนต้นกุหลาบต้นนี้มากับตอนซื้อบ้านค่ะ อายุน่าจะมากกว่า สิบหก ปีค่ะ เพราะว่าเราซื้อบ้านมา สิบหก ปีแล้วค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสวนอีกด้านหนึ่ง ต้นโรสแมรี่ค่ะ ปลูกไว้ดูและดมไม่กิน ส่วนนั้นสีนวล <laughs> แมว หนีมาอยู่หลังบ้านเรา แล้วก็ต้นหอมค่ะ ซื้อต้นหอมมาก็เอาก้นมันไปเสียบๆ แล้วก็ได้มาเป็นอย่างนี้ได้ดอกหอมมาด้วยค่ะ มีผักชี อันนี้ปลูกจากเม็ดค่ะ มีสลัดใบแดง ผักสลัดนะ พวกนี้ผักกินใบค่ะ อันนั้นเคล เคลเป็นอีกแบบหนึ่งใบไม่หยิกมาก แล้วก็มีสวิตชาร์ด แล้วก็มีผักสลัดอื่นๆ สีเขียวสีแดง แล้วก็มีคะน้าฝรั่งตรงนั้น อ่า ตรงนี้ ราสเบอร์รี่ค่ะ ต้นราสเบอร์รี่ เก็บกินหวานอร่อยดี แล้วก็มีแบล็คเบอร์รี่ด้วยค่ะ เขียวๆอยู่ตรงนั้นค่ะ ที่เหลือพวกนี้ก็จะเป็นพวกโยนไปสระตะ พวกมะนาว ส้ม แต่ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร เพราะปลูกมั่ว อันนี้เป็นใบบัวบกค่ะ เอามาลงดินเลย ยาวเลย อันนี้ต้นกล้วยค่ะ แต่ไม่เคยมีกล้วย ใช้ใบประจำ มาต่อที่พวกไม้เลื้อยค่ะ อย่างต้นชมจันทร์ เดี๋ยวรอกินดอกนะคะ อันนี้ถั่วพุ่มหรือหรือถั่วฝักยาวฝรั่ง อันนี้ถั่วฝักยาวไทยค่ะ ยาวๆเลย อันนี้พริกจินดา แล้วก็กระเพราเพิ่งเริ่มค่ะ อันนี้เป็นต้นดอกพุดค่ะ คิดว่ามันจะตายไปกับหิมะ แต่มันไม่ตายค่ะ แตกใบออกมาละ อันนี้เป็นกอตะไคร้ ตะไคร้ ซื้อต้นมันมากินแล้วก็กิน แล้วก็ตัดก้นมันมาเสียบดินค่ะ ส่วนอันนี้เป็นทำดินอินทรีย์นะคะ ทำเองหลังบ้าน คือทำดินเองอะค่ะ จากการที่เรามีเศษผักเศษไข่ เราก็เอาลงไปเท แล้วก็มีเอาใบไม้ เอากิ่งไม้เล็กๆ เอาไปบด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 รวมกัน แล้วก็ใส่ดินเข้าไป แล้วเขาก็จะทำดินของเขาเองค่ะ ส่วนมาใน Greenhouse ก็จะมีดินเก่าจากปีที่แล้ว เราก็มาเลาะเอาพวกรากออกไปทิ้ง แล้วก็เก็บดินไว้ใช้ค่ะ พูดง่ายๆในนี้คืออนุบาลต้นไม้นั่นเอง นี่จะเป็นพวกพริกพวกผักอะไรที่เราอนุบาลก่อนจะเอาเขาออกไปข้างนอกค่ะ อันนี้ผักแพรวค่ะ แล้วก็มีพวกกระบองเพชรด้วย ก็ตายไปเยอะเลย ก็ได้มาเหลือมานิดหน่อย มาขยายพันธุ์ต่อเอาเองค่ะ นี่ตรงนี้เห็นไหมคะ วันนี้จบที่ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย